อันดับแรกเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางผู้บริหารแนะนำก่อนว่า BPS ของเราประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ครับก็อย่างที่ทราบนะครับว่า BPS เราเป็นหุ้นน้องใหม่ที่เพิ่งจดทะเบียนใน mai นะครับแล้วก็ ภาพรวมธุรกิจเราก็ชัดเจนนะครับเราทำธุรกิจในเรื่องของ S-curve แล้วก็อยู่ในเรื่องของ
ค่ะ
ESG นะครับ
อืม
ก็ตัว Business Model ของเราเนี่ยเราวางไว้อยู่ 3 BU นะครับ 3 Business Unit นะครับ
ค่ะ อืม
Business แรกเราเรียกว่า OSS ก็คือ One Smart Supply อันนี้เราก็
ค่ะ
supply อุปกรณ์ไฟฟ้าในระบบที่เรียกว่า Kitting Box นะครับบ้านหนึ่งหลังอุปกรณ์ไฟฟ้าหนึ่งกล่องนะครับ
ค่ะ
ให้กับ Developer นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ มุ่งเน้นในเรื่องของ Green Construction หมายถึงว่าเราจะจัดวัสดุโดยที่ไม่เหลือเศษนะครับเข้าไปติดตั้งให้กับโครงการแต่ว่าอันนี้เราส่งวัสดุอย่างเดียวนะครับให้กับโครงการหมู่บ้านนะครับปีหนึ่งเราก็ส่งประมาณอยู่สัก 30,000 ยูนิตหรือประมาณสักเกือบ200 โครงการนะครับแล้วก็ Developer ก็ประเมินเราในระดับ A บวกๆมาตลอดนะครับ
ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยครับเราก็ ตัวนี้ชัดเจนที่เราเข้าตลาดนะครับโดยที่เราจะขยายธุรกิจในเรื่องของ B2C นะครับเราเรียกว่า One Smart Builder นะครับเราจะเป็น One Smart Builder ให้กับลูกบ้านนะครับหลังจากที่ลูกบ้านซื้อบ้านแล้วนะครับหรือว่าบ้านเก่าก็ดีนะครับจะมาปรับปรุงรีโนเวทบ้านในเรื่องของคำว่า Green Home Solution ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทาง Green Home Solution เนี่ยก็ประกอบด้วยเรื่องของ Green Technology Green Energy นะครับ Green Architect แล้วก็ Green Loan นะครับปัจจุบันนี้เราก็มีธนาคารครับคอย support เราในเรื่องของการให้สินเชื่อกับลูกบ้านก็ดีหรือแม้กระทั่งผู้รับเหมาที่เข้าไปติดตั้งให้กับลูกบ้านก็ดีนะครับอันนี้เราก็เป็น Ecosystem นะครับแล้วก็คิดว่าธุรกิจนี้ก็มีอนาคตที่เติบโตอย่างมีนัยสำคัญนะครับกลุ่มที่3เราเรียกว่า
ค่ะ
One Smart Factory นะครับก็เป็นกลุ่มธุรกิจที่เราบริการให้กับพวกกลุ่มธุรกิจนะครับโรงงาน โรงแรมต่างๆนะครับโดยที่เราทำในเรื่องของ IIoT นะครับ เรามี gateway ที่เป็นเทคโนโลยีของเราเองนะครับเข้าไปติดตั้งให้กับองค์กรต่างๆโดยที่ทาง BPS เนี่ยก็มีระบบ Monitoring 24/7 นะครับคอย
ค่ะ
ดูแลลูกค้า 24 ชั่วโมงนะครับในเรื่องของกลุ่ม Data Center ก็ดีนะครับกลุ่มเรื่องของบ่อบำบัดน้ำเสียก็ดีแล้วในเรื่องของพลังงานก็ดีครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมธุรกิจทั้งหมดครับผม
ค่ะ ค่ะโอเคทีนี้ในครึ่งปีแรกค่ะภาพรวมแต่ละ BU เป็นอย่างไรและแนวโน้มในครึ่งปีหลังมองเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ในครึ่งปีแรกนะครับในกลุ่มของธุรกิจก่อสร้างนะครับ OSS ที่เรา supply อุปกรณ์ไฟฟ้าให้กับโครงการต่างๆนะครับก็อย่างที่ทราบกันว่าก็อาจจะมีชะลอตัวลงบ้างเพราะว่าภาคหนี้สินครัวเรือนก็ค่อนข้างมีปัญหานะครับแต่ว่าทาง BPS ก็โชคดีที่เรามีตลาดบ้านแนวราบที่ เติบโตอย่างมีนัยสำคัญนะครับก็ทำให้ธุรกิจในครึ่งปีแรกเนี่ยเราก็
ค่ะ
ดำเนินการไปได้ด้วยดีก็ไม่ได้แตกต่างจากปีที่แล้วเท่าไหร่นะครับส่วนของตัว One Smart Builder นะครับหลังจากที่เราระดมทุน IPO เข้าไปได้แล้วนะครับเราก็รวบรวมนวัตกรรมนะครับทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำเรื่องของMOU นะครับกับซัพพลายเออร์ผู้รับเหมาต่างๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันนี้เราก็มี MOU กับสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าเครื่องกลนะครับเพื่อ นำช่างที่มีมาตรฐานฝีมือต่างๆนะครับเข้าไปบริการ service ให้กับลูกบ้านรวมถึง MOU กับสมาคมผู้ตรวจสอบอาคารก็ดีนะครับในกรณีที่ บ้านของลูกบ้านมีปัญหาเราก็สามารถที่จะให้ความร่วมมือกับลูกบ้านแล้วก็ใช้เทคโนโลยีของสมาคมผู้ตรวจสอบอาคารได้รวมถึงธนาคารด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ อืม
One Smart Factory นะครับปัจจุบันนี้เราก็ที่ผ่านมาเราก็ไล่เก็บโครงการเก่าตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเพื่อปิด เป้าหมายให้ได้นะครับแล้วก็ปัจจุบันเราก็มีเสนอราคา solar rooftop นะครับให้กับโรงงานต่างๆเนี่ยก็เกือบ10 เมกะวัตต์ครับ
ค่ะอืม
แล้วก็ในส่วนครึ่งปีหลังนะครับทาง OSS เนี่ยเราก็คิดว่าฐาน B2C เนี่ยก็น่าจะเติบโตค่อนข้างดีนะครับเราก็ เพิ่มฟังก์ชันในเรื่องของคำว่า e-commerce นะครับปัจจุบันเนี่ยเราก็ กำลังคัดเลือกผู้ที่ทำระบบ e-commerce ให้ทาง BPS นะครับเพื่อขายใน
ค่ะ
B2C แล้วก็เป็นลูกค้าที่เป็นเงินสดนะครับ ในส่วนของ OSB นะครับเราก็มีทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะครับเราก็ เข้าไปเจาะโครงการหมู่บ้านเก่าๆนะครับประมาณสัก70โครงการที่เราจะเข้าไป approach รวมถึงโครงการหมู่บ้านใหม่นะครับที่เรามี MOU กับทาง Developer นะครับ Developer ก็จะส่งลูกบ้านที่ซื้อบ้านแล้วนะครับก็มาให้ BPS Service นะครับหลังจากที่ลูกบ้านซื้อบ้านไปแล้วนะครับ ก็ส่วน OSF ก็อย่างที่ทราบนะครับตอนนี้เราก็เร่ง ติดตามยอดเสนอราคาต่างๆที่เราเสนอไปนะครับแล้วก็ นำเสนอลูกค้าอย่างเป็นรูปธรรมส่วนแพลตฟอร์มที่เรากำลังจะทำนะครับในเรื่องของตัว 24/7 ก็ดีนะครับเราก็จะมีแพลตฟอร์มที่เรากำลังทำต่อในเรื่องของตัว
ค่ะ
Smart Hotel Smart Community นะครับตัว Smart Community เนี่ยก็เป็นตัวหลักที่เรากำลังดำเนินการอยู่นะครับเพราะว่าเราคิดว่าหลังจากที่
อืม
BPS นะครับวาง Fiber Optic to the Home ให้กับโครงการต่างๆแล้วนะครับเราควรจะมีตัว Community นะครับให้ลูกค้าของเราหรือลูกบ้านเนี่ยเข้าไปใช้ในเรื่องของสังคมผู้สูงอายุก็ดีเรื่องของขยะรีไซเคิลก็ดีใช่ไหมครับเรื่องของ
ค่ะ
healthcare ก็ดีรวมถึงเรื่องของบ้านประหยัดพลังงานด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมในครึ่งปีแรกและครึ่งปีหลังที่เรากำลังดำเนินการอยู่ครับ
ค่ะ อืมค่ะอยากให้ทางผู้บริหารฉายภาพหน่อยค่ะว่า demand หรือว่าความต้องการนะคะในอุปกรณ์ที่เราทำอยู่นี้มันมีมากน้อยขนาดไหน
ก็อย่างที่ทราบนะครับ อย่างที่เราทำเนี่ยให้ developer เนี่ย pain point ของเขาก็คือเป็น one stop service นะครับ
ค่ะ
เราก็เอาเทคโนโลยีที่เราทำให้กับ developer นะครับมาทำให้กับลูกบ้านต่อนะครับซึ่ง จากที่เราสัมผัสลูกบ้านนะครับทุกคนเนี่ยต้องการความรวดเร็วในการติดตั้งต้องการมาตรฐานนะครับต้องการความน่าเชื่อถือส่วนเรื่องราคาเนี่ยผมคิดว่าก็ไม่ใช่ปัจจัยหลักเท่าไหร่นะครับปัจจัยหลักหลักๆก็คือคุณภาพแล้วก็เรื่องของ การบริการแบบ เป็นระบบนะครับซึ่งทำให้ลูกบ้านเนี่ยเกิดความมั่นใจเราก็เอาเทคโนโลยีเนี่ยที่เราทำให้กับทาง developer เนี่ยเข้าไปทำให้กับลูกบ้านโดยที่ทาง BPS เนี่ยก็จะเข้าไปสำรวจโครงการก่อนนะครับก่อนที่ เราจะเข้าไปนำเสนอแต่ละนิติบุคคลนะครับ
ค่ะ
สำรวจความต้องการต่างๆแล้วก็ทำแบบทำราคาเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปนำเสนอกับลูกบ้านลูกบ้านก็สามารถที่จะเดินเข้ามาแล้วก็ช้อปปิ้งในหมวดต่างๆที่เรา provide ไว้นะครับให้กับลูกบ้านได้ครับอันนี้ก็ทำให้ลูกบ้านสามารถตัดสินใจได้เร็วแล้วก็มีธนาคารคอย support สินเชื่อนะครับทางธนาคารเนี่ยก็ ต้นทุนทางการเงินในของธนาคารเนี่ยก็ต่ำลงเพราะว่าทางธนาคารเนี่ยก็ได้ fund ที่เป็นเรื่องของ Go Green เข้ามานะครับก็ทำให้ธนาคารเนี่ยสามารถที่จะปล่อยสินเชื่อลูกบ้านของเราในราคาต้นทุนที่ถูกได้นะครับเพราะว่าทาง
ค่ะ อืม
BPS เนี่ยก็ support ในเรื่องของ Product ที่เป็น Go Green อยู่แล้วครับ
ค่ะค่ะทีนี้ในแง่ของตลาดหรือว่าตัวโครงการที่เราจะเข้าไปนะคะที่ผ่านมาเนี่ยทาง BPS เข้าไปมากน้อยขนาดไหนแล้วก็อยู่ใน pipeline ที่จะเข้าไปในโครงการเนี่ยอีกมากน้อยขนาดไหนคะ
ก็วันนี้นะครับ BPS ก็โชคดีนะครับที่เรามี Database โครงการที่เรา supply อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยปัจจุบันนี้นะครับนอกจากลูกค้าใหม่ๆที่ซื้อบ้านแล้วต้องการ เรื่องของการตกแต่งบ้านต่อเติมบ้านอย่างครบวงจรนะครับ
ค่ะ
BPS ก็เริ่มเข้าไปเจาะในโครงการหมู่บ้านเก่าที่มากกว่า5ปีขึ้นไปนะครับอันนี้ก็จะมี
ค่ะ
potential ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าบ้านเก่าแล้วเนี่ยลูกค้า หรือ ลูกบ้านเนี่ยเขาก็ต้องการปรับปรุงบ้านนะครับให้มีฮวงจุ้ยที่ดีให้มีระบบ การทำงานที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
BPS เนี่ยก็มี Database ตรงนี้อยู่แล้วเราสามารถที่จะ จัดระบบที่เรียกว่า Kitting Box นะครับเข้าไปติดตั้งให้กับลูกบ้านเช่นเราสามารถที่จะติดตั้ง Solar Rooftop นะครับวันเดียวจบนะครับโดยที่เรา provide ทุกอย่างนะครับทีมขึ้นหลังคาทีมติดตั้ง Combiner Box นะครับก็สามารถติดตั้งวันเดียวจบได้โดยที่เรา keep ในเรื่องของมาตรฐานและ standard ที่เราทำกับ Developer ไว้ครับ อันนี้ก็มีโมเมนตัมค่อนข้างสูงเพราะว่าปีนี้เราก็มีลูกบ้านมีโครงการที่เราจะไปเจาะอยู่นะครับอย่างที่เรียนให้คุณบอลทราบก็คืออยู่ประมาณสัก70โครงการได้ครับอันนี้ในส่วนโครงการเก่านะครับ
ค่ะ อืม ค่ะอ่ะทีนี้ในแง่ของตัวเงิน IPO ล่ะคะทางผู้บริหารตอนนี้ได้เงินไปแล้วตอนนี้ทำอะไรไปแล้วบ้างช่วยอัปเดตหน่อยค่ะ
ครับผมก็ส่วนของเงิน IPO นะครับทางบริษัทเนี่ยก็ใช้เงินตามที่เราได้แถลงหรือแจ้งกับนักลงทุนไว้นะครับในส่วนของโรงเรียนโซล่าปัจจุบันนี้เราก็ทำโรงเรียนโซล่าสำเร็จแล้วนะครับเพราะว่าเรามองว่าถ้าเราติดตั้งในปริมาณมากๆนะครับติดตั้งใน volume ที่สูงๆเราจะต้องมีช่างที่ได้มาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาช่างที่อยู่ในโครงการต่างๆที่เขาติดตั้งให้กับหมู่บ้านต่างๆเนี่ยเอาเข้ามาเสริมมาเรียนรู้โดยที่เราก็
ค่ะ
MOU กับทางสมาคมช่างเหมาก็ดีหรือ MOU กับสมาคมผู้ตรวจสอบอาคารก็ดีนะครับอันนี้ก็ทำให้ลูกค้ามั่นใจได้นะครับในส่วนของ FTTX นะครับเราก็ ขยายแผนการก็คือเราก็โปรโมทในโครงการต่างๆมากขึ้นนะครับเราก็เชิญทาง Developer เนี่ยมา visit นะครับที่ Big ไพศาลที่ BPS นะครับ
ค่ะ
ก็มาดูเทคโนโลยีของเรานะครับปัจจุบันเทคโนโลยีของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาไปไกลกว่าสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันเช่นเราสามารถมอสสัญญาณทีวีสัญญาณ CCTV ต่างๆนะครับเข้าไปในบ้านได้นะครับก็ทำให้ ทางหมู่บ้านเนี่ยสามารถที่จะออกแบบในเรื่องของ Smart Property ได้นะครับก็ลดในเรื่องของการใช้คนลงในเรื่องของรปภ.ก็ดีคนดูแลช่างดูแลก็ดีนะครับแล้วก็
ค่ะ
FTTX เราก็ยังรองรับระบบไอตัว Smart Community เราด้วยนะครับในส่วนที่3ก็คือ Working Cap นะครับที่ เราแถลงไว้ก็คือในเรื่องของ OSB OSF ก็ดีนะครับทั้ง3ส่วนเนี่ยนะครับเราก็ใช้เงินอย่างระมัดระวังแล้วก็พยายามใช้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ
ค่ะโอเคทีนี้ภาพรวมของ BPS ล่ะคะการเติบโตของเราในปีนี้เราวางเป้าหมายการเติบโตไว้อย่างไรคะ
ปีนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าโอเคธุรกิจที่เราสามารถ scale up ได้นะครับ scale up ได้ก็คือในเรื่องของลูกบ้านนะครับเรามีความมั่นใจอย่างยิ่งที่เราสามารถที่จะสเกลตรงนี้ได้นะครับหลายคนก็บอกว่าโอ้ลูกบ้านนี่จุกจิกนะครับหมายถึงเดินเข้ามาหนึ่งหลังแล้วก็มี requirement ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ BPS เนี่ยก็ใช้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำ kitting box นะครับเราออกแบบโครงการเวลาเราเข้าไปนำเสนอเนี่ยเราเข้าไปเป็นโครงการเราไม่ได้แบบคน walk in เข้ามาแล้วทำไปทีละหลังนะครับเพราะฉะนั้นโมเมนตัมในการ scale up ต่างๆแล้วก็ที่ผมอธิบายภาพรวมเมื่อสักครู่นี้นะครับมันทำให้ผมมั่นใจรู้สึกมั่นใจได้ว่าการเติบโตในตลาด B2C นะครับก็จะมีนัยสำคัญกับ BPS นะครับแล้วก็จะมีนัยสำคัญที่ยิ่งขึ้นไปครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะครับว่าบ้านเก่าเนี่ยที่เรามี database อยู่ประมาณสัก6ล้านหลังนะครับเราคิดว่าก็เป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่กว่าบ้านใหม่ที่เรา supply อยู่นะครับปีนึงประมาณสัก 30,000 ยูนิตจาก 300,000 ยูนิตของการก่อสร้างบ้านใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย6ล้านราย6ล้านหลังเนี่ยครับก็คือโมเมนตัมที่เราจะเดินเข้าไปครับ
ค่ะ ค่ะโอเคสุดท้ายค่ะอยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก BPS มากขึ้นค่ะ
ครับทาง BPS ปัจจุบันนะครับเราก็ได้รับความสนใจจากนักลงทุนหลังจากที่เราให้ข้อมูลต่างๆกับนักลงทุนไปนะครับนักลงทุนหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจไม่ทราบว่า BPS ทำอะไรนะครับแต่ผมเนี่ยก็ยินดีที่จะให้ทางนักลงทุนนะครับเข้าไปเยี่ยมชม visit กิจการของ BPS นะครับแล้วก็ไปดูเทคโนโลยีที่เรา provide ให้กับลูกบ้านนะครับว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยมันแตกต่างกับสิ่งที่ระบบปัจจุบันเป็นอยู่ยังไงนะครับก็ อยากจะให้ทุกคนมั่นใจนะครับว่าแนวคิดของเราที่เราจะเดินไปในตลาด B2C เนี่ยเป็นแนวคิดที่สามารถที่จะเติบโตได้นะครับแล้วก็ลูกค้าก็เป็นเรื่องของสินเชื่อธนาคารที่เรียกว่า Green Home Green Loan นะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่า จะทำให้บริษัท BPS เทคโนโลยีจำกัดมหาชนนะครับเติบโตได้อย่างมีนัยสำคัญครับ
ค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณทางผู้บริหารมากๆค่ะที่ร่วมพูดคุยกับบอลในรายการวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ